ที่ร้าน Give Me Five Studio ภายในตึกสถาบันการขับร้องครูโอปอ ศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมนานาชาติและร้านอาหารเหลาตามสั่งแขวงดอกไม้เขตประเวศกรุงเทพมหานคร ทางดรบรรณวัฒน์วัชรกุลพิลมผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการและประชาสัมพันธ์เอเชียแปซิฟิกร่วมกับ Give Me Five Studio และร้านอาหารเหลาตามสั่งได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมเด็กเยาวชนและการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ภายในกิจกรรมได้รับเกียรตินะครับจากทางนายธวัชชัยภูนุชผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยกับคุณปฐมพรเกลียวสัมพันธ์ผู้บริหาร Give Me Five Studio และเจ้าของร้านเหลาตามสั่งร่วมเป็นประธานในพิธี ภายในงานนะครับมีคุณชยาดาพิชยาอัมพุทธ ซี อี โอ ฟาโฟกัสผู้บริหารและก็ตัวแทนประกันชีวิต เอ ไอ เอ มาทำหน้าที่พิธีกรผู้ดำเนินรายการ โดยในกิจกรรมนะครับได้มีการจัดให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกในการร้องเพลงสากลร้องเพลงลูกทุ่งรวมถึงการเต้นและการรำฟ้อนนะครับซึ่งกิจกรรมเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ผลงานเด็กและเยาวชน ได้มีประสบการณ์และก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมในประเทศต่างๆอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะสร้างสรรค์มิตรภาพที่ดีในช่วงวันหยุดรวมไปถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อให้เด็กและเยาวชนนะครับได้มีผลงานของตนเองผ่านสื่อมวลชนเพื่อใช้เป็นผลงานอ้างอิงในอนาคต จากนั้นทางคณะผู้จัดงานได้พาคณะประธานเดินตรวจเยี่ยมชมห้อง Give Me Five Studio นะครับซึ่งเป็นห้องฝึกร้องเพลงรวมถึงห้องฝึกซ้อมเต้นและรำ ภายในสถาบันการขับร้องเพลงครูโอปอศูนย์ส่งเสริมศิลปะนานาชาติและร้านอาหารเหลาตามสั่ง สำหรับกิจกรรมที่สามหน่วยงานจัดขึ้นนอกจากให้เด็กได้แสดงออกถึงความสามารถแล้วนะครับทางประธานยังได้มอบกิตติบัตรให้กับเด็กและเยาวชนรวมไปถึงให้มีการแนะนำตัวด้วยพยางค์ตัวเดียวรวมกระทั่งนะครับถึงลักษณะท่าทางเพื่อให้โลกจดจำ โดยกิจกรรมดังกล่าวก็ได้สร้างเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆเยาวชนและผู้ร่วมงาน ได้มีเสียงหัวเราะกันบ้างนะครับสร้างความสุขความสนุกสนานแบบกันเองในครั้งนี้อีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงทิติมนต์ เดมนันท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อ
ครับ ผมดรบรรณวัฒน์วัชรกุลพิรมครับ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะ Give Me Five Studio โครงการเดอะวันบางนาหลังรามคำแหงสองครับ เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆนะครับสำหรับจัดกิจกรรมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและเยาวชนจิตอาสา พบกับพวกเรานะครับที่โครงการแลกเปลี่ยนไทยจีนในเดือนสิงหาคมนี้ที่เส้นหยางครับ
ค่ะดิฉันปฐมพรเปียวสัมพันธ์นะคะ เป็น founder นะคะ สถาบัน Give Me Five Studio ค่ะ วันนี้รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ดูแลสถานที่ให้กับสถาบันศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนนานาชาตินะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าทุกๆท่านนะคะ จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมวัฒนธรรมไทยนะคะ และถ้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้าร่วมโครงการดีๆนะคะ สามารถติดต่อที่ Give Me Five ที่อยากจะส่งลูกๆหลานๆไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาตินะคะ ร่วมกับเราได้ขอบคุณค่ะ